ตอนแรกเนี่ย มีความคิดเดิมๆ ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแนวคิดนะคะ แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับกระบวนการและขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อออนประภาค่ะ พี่อ้อค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับจากการที่ได้เรียนไปในวันแรกมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ วันแรกใช่ไหมคะ
ครับ
รู้สึกว่าการเรียน มีการปรับเปลี่ยนแนวคิดใหม่ค่ะแนวคิดใหม่ที่
อืมครับ
จากตอนแรกเนี่ย มีความคิดเดิมๆ ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนแนวคิดนะคะ แล้วก็ได้รู้เกี่ยวกับกระบวนการและขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเปลี่ยนแนวคิด mindset เราไปหมดเลยอะค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ก่อนที่จะลงมือทำอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ย มันเป็นการลงทุนที่เยอะ หมายถึงว่าใช้ทุนเยอะค่ะ
อืมครับ ครับ
ก็ควรที่จะ
ลดความเสี่ยง
ลดความเสี่ยงใช่ค่ะ
ครับผม
นั่นแหละค่ะก็จะรู้เรื่องของการลดความเสี่ยงได้เยอะมากค่ะ
ครับแล้วคุณพี่มีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆที่มีความสนใจบ้างครับ
อ๋อค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใคร อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอสังหานะคะ คอร์สที่ทางโค้ชสอนเนี่ยค่ะ ก็จะได้เรียนรู้ตั้งแต่ขั้นแรกเลยจนถึงกระบวนการที่มันชัดเจนค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคน ลองเข้ามา เรียนคอร์สนี้ดูอะค่ะ
ครับ